วันนี้เรื่องความมั่นคงเรื่องชายแดนเนี่ยนะรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ย ไม่มีใครที่มีความรู้เลย แม้กระทั่งรัฐมนตรี แล้วก็ยังมีผลงาน ที่ประชาชนไม่ค่อยไว้วางใจซะด้วยซ้ำนะ ดังนั้นการที่ท่านนายกอนุทินเนี่ยได้มอบความไว้วางใจให้กับกองทัพ เรื่องของชายแดน ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว ยังมีนักการเมืองมามากที่ แซะทหารไม่เลิก นะผมอยากจะบอกแล้วให้นะ วันนี้ประเทศเราเนี่ย ปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็จริงนะ แต่มันมีกฎหมายอยู่หนึ่งกฎ นั่นก็คือกองทัพ มี อำนาจในการประกาศกฎอัยการศึก กองทัพนี่อยู่คู่กับประเทศไทย มีอายุราชการที่ยาวนานทหารรู้เรื่องความมั่นคงทำงานต่อเนื่อง นักการเมือง มาช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็ไป อ่าดังนั้นในการสถานการณ์ในยามปกติเนี่ย รัฐบาลก็บริหารประเทศไปก็ไม่ได้ว่าอะไร ทหารก็อยู่ในหน่วยในกรมในกองก็ไม่ได้มีใครแตกแถว แต่ในยามศึกสงคราม นะครับแล้วบ้านเมืองมีภาวะวิกฤตเนี่ย กองทัพสามารถประกาศกฎอัยการศึกได้ จะประกาศทั่วประเทศหรือจะประกาศในพื้นที่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรมันไม่ใช่ภาวะปกติ วันนี้เราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในที่พื้นที่ชายแดนเนี่ย มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ ดังนั้น การที่นายกมอบอำนาจให้ทหารมันก็ถูกต้องอยู่แล้วและจริงๆแล้วเนี่ยทางกองทัพเองเขาก็ประกาศกฎอัยการศึก ในพื้นที่ชายแดนไปแล้ว นะ ความแตกต่างของสถานการณ์ปกตินะครับพี่น้อง ก็คือรัฐบาลบริหารประเทศไป ก็คืออำนาจเป็นของรัฐบาล แต่ ถ้าสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ก็ให้อำนาจกองทัพที่จะสามารถ ประกาศกฎอัยการศึก ดังนั้นอำนาจการสั่งการอำนาจการบริหาร จะมาอยู่ในมือของกองทัพไม่ได้อยู่ในมือของรัฐบาล ดังนั้นกองทัพเองเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่ากองทัพเป็นทหารอาชีพ คงไม่มีใครอยู่ดีๆบ้าๆบอๆมาประกาศกฎอัยการศึกโดยที่ไม่มีสถานการณ์ นั่นก็คือการกบฏ นั่นคือการยึดอำนาจ เออแต่ในวันนี้นะเมื่อพื้นที่มันมีความขัดแย้ง ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย รัฐบาลแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้ กองทัพก็จึงจำเป็นที่จะต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ดังนั้นไอ้นักสสรุ่นใหม่เนี่ยมึงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ยิ่งไอ้สสหนุ่มบางคนเนี่ย ได้เป็นสสสมัยแรกโอ้ยกระดีกระดา ปวดโชว์บารมี แต่บางทีเป็นการโชว์โง่ มีแต่ไฟ แต่ไร้สมอง วันนี้หลายคนไฟเผาตัวเอง ก็ต้องขอบคุณที่ช่วยหาเสียงให้กับพรรคเศรษฐกิจ หลายคนที่ลังเลนี่ตัดสินใจง่ายเลย ว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหน ใช่ไหมก็เห็นแล้วไงว่าวันนี้นะ เรื่องราวบางครั้งเนี่ยเอาไปใส่ในมือเด็กไม่ได้ก็เห็นอยู่ นายก yesterday girl เห็นไหมครับ เป็นเด็กเมื่อวานซืนเนี่ย วันหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศนะครับ ไม่ได้มาด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์นะ มาด้วยระบบอุปถัมภ์เส้นสาย ท้ายสุดเห็นไหมครับว่าบริหารประเทศได้เฮงซวยขนาดไหน ดังนั้นวันนี้อนาคตของชาติแล้วก็ อนาคตของประชาชนหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เราควรจะได้มืออาชีพ คนที่มีความรู้จริงมาบริหารครับ ไม่ใช่เวทีฝึกงานของลูกหลานใครด้วย วันนี้ผมเห็นด้วยครับที่สถานการณ์ชายแดนเนี่ย ต้อง ให้กองทัพเป็นคนตัดสินใจ เพราะถ้าให้ไอ้พวกนักการเมืองเนี่ย ก็เห็นอยู่นะว่า มองแต่เรื่องผลประโยชน์ ไม่ได้มองถึงเรื่องความมั่นคง อธิปไตยของชาติเวลาเสียไปแล้วมันเอาคืนโคตรยาก เออ อ่า ดังนั้นก็ถ้า ยังไงก็ลดกันหน่อยนะอย่า อย่าเวอร์มาก กองทัพก็ทำถูกต้องแล้ว รัฐบาลอนุทินก็ทำถูกต้องแล้ว เออ คุณเห็นไหมว่า กองทัพสามารถจัดการสถานการณ์ชายแดนได้ดีกว่ารัฐบาล รัฐบาลไม่ได้นี่ก็จ้องมันจะจะเปิดด่าน จ้องแต่จะค้าขาย แต่ก็อ้างค้าขาย ทั้งที่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์เป็นเรื่องของสวยเป็นเรื่องของธุรกิจสีเทาผิดกฎหมาย นะครับอ้างแต่เรื่องเศรษฐกิจ ทั้งที่มูลค่าการค้าชายแดนเนี่ย มันเทียบไม่ได้เลยกับอธิปไตยของชาติ ใช่ไหม มาถึงก็จะเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่าน แล้วก็ข้ออ้างปัญญาอ่อนด้วยนะ เออ ใช่ไหม ประเทศเขมร มันมีด่านชายแดนติดกับเราหลายพื้นที่ บางพื้นที่มีความตึงเครียดบางพื้นที่อาจจะไม่ค่อยตึงเครียด วันนี้เรากำลังสู้รบกัน กำลังมีความขัดแย้งเรื่องเขตแดน กองทัพ รบกันอยู่ นั้นเราจะมีการปิดชายแดน เพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้มีการส่งกำลัง ไปบำรุงกองทัพของศัตรู เรื่องปิดชายแดน เออ อันนี้ไอ้พื้นที่บางพื้นที่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้จุดปะทะ ไอ้พวกฝ่ายการเมืองก็เรียกร้อง ให้ผ่อนปรน แต่อย่าลืมว่ามันเป็นประเทศเดียวกัน คุณเปิด ผ่อนปรนมันก็สินค้าก็ไหลทะลักเข้าไปทางช่องนั้น แล้วมันก็กระจายไปได้ทั่วประเทศ มันจะมีประโยชน์อะไร สำหรับการ ปิดเป็นจุดๆแล้วก็เปิดเป็นจุดๆเนี่ย มันก็ไม่เรียกว่าปิด ถ้าปิดก็คือต้องปิดเข้าออกไม่ได้ เออ ใช่ป่ะ ตรงนี้สถานการณ์มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติผมยังไงก็ยืนอยู่ข้างกองทัพไม่ได้เพราะว่าหัวหน้าพรรคเป็นทหารนะ แต่มันด้วยหลักเหตุและผล วันนี้เราต้องแก้ปัญหาที่คาราคาซัง ที่รัฐบาลชุดก่อนๆเก่าๆสร้างทิ้งไว้ เออ แล้วเรารู้ไหมว่า ความจริงที่ปรากฏว่าวันนี้มีการปล่อยปละละเลย จนเราถูกลุกล้ำดินแดนเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปดจุดเนี่ย โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่องเลยชาวบ้านยังไม่รู้เลยด้วย มีการปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาลุกล้ำ ปลูกสิ่งก่อสร้างในดินแดนเราแล้วก็ถือโอกาสทึกทัก อ้างว่าเป็นดินแดนของเขาซะอย่างนั้น เราเคยโอบอ้อมอารีให้กับเขมรในช่วงที่เขามีสงครามกลางเมืองให้เขาได้มาหลบภัยสงครามอยู่อาศัย ในดินแดนของเรา วันนี้สงครามสงบไปแล้วสี่สิบปี พวกนี้ก็ไม่ยอมย้ายออก ถือโอกาสยึด ยึดครองแผ่นดินไทยเลยเนี่ย พอวันหนึ่งเราจะ ทวงคืนแผ่นดินก็ไม่ยอมเลยจริงๆเราไม่ได้มีความคิดจะทวงหรอกครับ เราก็อยู่ก็อารมณ์อร่วยก็ปล่อยให้อยู่ จนแตกลูกแตกหลานลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆจากพื้นที่เล็กๆวันนี้ขยายเป็นเนื้อที่หลายพันไร่ อ่ะเราก็โอเค ก็หยวนหยวนไป จนกระทั่งว่าได้คืบเอาศอก จะยึดครอง จะเปลี่ยนเขตแดน จะลุกล้ำมาเอาทรัพยากรในทะเลของเราอีก ก็เลยเกิดเป็นความขัดแย้ง แล้วท้ายสุดก็มานำมาสู่การสู้รบกัน แล้วท้ายสุดความจริงที่ชาวบ้านไม่ได้รู้ ก็ได้รับรู้ว่าเรื่องราวที่แท้จริงมันเป็นยังไง ไอ้ที่ในอดีตที่อ้างว่าสงบสงบใช่ดิก็มึงปล่อยเขาลุกล้ำเนี่ย มันก็สงบสิ เขาทำอะไรมึงก็ยอมเขาหมด มันก็สงบสิ แต่เรากำลังเสียดินแดน ประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตชายแดนเนี่ย วันหนึ่งเขาต้องสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตัวเองเพราะถูกเขมรบุกมายึดครอง ชาวบ้านไม่มีปัญญาที่จะปกป้องตัวเอง เพราะเขมรเดนตายเหล่านี้ มันไม่ได้มีอนาคตอะไรมากมาย อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ ชาวบ้านเราก็ไม่สามารถที่จะ ขัดขืนได้ ก็เสียที่ดินไปเยอะแยะมาก พอวันหนึ่งเราจะทวงแผ่นดินเราคืน ก็มีไอ้ทหารที่ฆ่า และนักการเมืองขายชาติ นะให้มองเห็นแก่มนุษยธรรม มนุษยธรรมอะไรวันนี้ เรากำลังสูญเสียดินแดน คุณทำไมมองมนุษยธรรมของชาวต่างชาติทำไมคุณไม่มองมนุษยธรรมของคนไทยที่เขาสูญเสียที่ดินทำกิน มึงเป็นเป็นทหารประเทศไหน เห็นไหมครับ วันนี้มันก็ควรจะใช้โอกาสนี้ในการ ทำสิ่งผิดให้มันถูกซะ ก็แค่นั้นเอง วันนี้มีความขัดแย้งแรกๆ ไอ้ผู้บริหารประเทศเราก็มีท่าทีกล้าๆกลัวๆ ไม่กล้าเถียงไม่กล้าสู้ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ยอมเขาทุกอย่างทั้งที่กองทัพเราก็เหนือกว่าอะไรก็เหนือกว่า ยอมเขา ให้เขากดขี่ข่มเหงจนกระทั่งแถมยังมา ทำตัวเป็นไส้ศึก เข้าข้างศัตรู แล้วก็ด้อยค่า แม่ทัพของตัวเอง ตัววันหนึ่งพลเอกรังษี ออกมาพูดเรื่องนี้ ว่าประเทศไทยมีไส้ศึก มีพฤติกรรมขายชาติ ก็นี่แหละครับเหตุนี้แหละครับ ทำให้พลเอกรังษีโด่งดังขึ้นมาเป็นพลุแตก ต่อจากแม่ทัพภาคที่สอง เพราะนักการเมืองพรรคการเมือง ล้วนแต่ไม่มีใครกล้าต่อว่าฮุนเซน ไม่มีใครกล้าเถียง ไม่มีใครกล้าโต้ตอบ ตั้งรับอย่างเดียวจะเจรจาอย่างเดียว อะไรก็อ้างสันติภาพ จนพลเอกรังษีนี่เป็นคนพูดเลยเว้ยไม่ไม่ได้ นะเราทำในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับผมรู้แล้วว่าสงครามมันไม่ใช่เรื่องดี สงครามไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ มันจะสูญเสียทั้งคู่มันอาจจะแพ้ทั้งคู่ ดังนั้นสงครามอะไรสงครามเนี่ย มันยังจบบนโต๊ะเจรจา แต่วันนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเจรจาเลย เพราะเรากำลังคุยกับคนที่ไม่รู้เรื่อง สงครามจบที่จะเจรจาก็จริงแต่ว่ามันต้องมีคนที่ได้เปรียบเสียเปรียบ มีผู้แพ้ผู้ชนะ แต่เพื่อให้สงครามยุติอย่างเด็ดขาดนั่นคือการเจรจา แต่วันนี้มันจะเจรจาได้ไงในเมื่อต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอม ไอเรายอมไอเราทำตัวเป็นสุภาพบุรุษแต่เขาไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษเลยกวนส้นตีนตลอดเวลา แล้วจะเจรจากันรู้เรื่องได้ไง ผมเข้าใจนะสงครามเนี่ย มันจะยุติได้โดยการเจรจา แต่ในบางกรณี สงคราม จำเป็นต้องหยุดยั้งด้วยสงคราม อย่างที่เรากำลังเกิดในประเทศเราตอนนี้ มันไม่มีวี่แววเลยที่จะเจรจากันรู้เรื่อง มันอาจจะจบด้วยการ สงคราม ซึ่งพวกเราก็ต้องเตรียมพร้อม ฉะนั้นการมอบให้ กองทัพรับผิดชอบสถานการณ์ชายแดนมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว